สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจน่าติดตามกันโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซียนะครับหลังจากที่อเล็กซี่ นาวานีแกนนำฝ่ายค้านคนสำคัญในรัสเซียถูกจับกุมตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผู้นำฝ่ายค้านคนอื่นๆจากทั่วรัสเซียได้เข้ามาร่วมกันประชุมในกรุงมอสโกเพื่อหารือยุทธศาสตร์ต่อไปที่พวกเขาจะใช้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งรัฐสภาและการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเริ่มขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมในตอนที่งานกำลังเริ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกเข้าไปในงานแล้วก็จับตัวผู้ร่วมงานไปกว่า200คนซึ่งตำรวจระบุในเวลาต่อมาว่าพวกเขาออกมาปฏิบัติการเพราะมีการละเมิดมาตรการการควบคุมโควิด -19 ผู้ร่วมงานจำนวนมากไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันและงานประชุมนี้ถูกจัดโดยองค์กรที่ไม่พึงประสงค์ก็คือ Open Russia ทั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมองค์กรของ Open Russia ถูกก่อตั้งขึ้นในสหราชอาณาจักรโดยนายมิคาอิล โดโคดอฟสกี้อดีตผู้มีอำนาจในรัสเซียที่เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหลังจากที่เขาถูกตัดสินจำคุก10 ปีในข้อหาปลอมแปลงเอกสารซึ่งเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาก่อนที่จะ โดน ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นให้อภัยโทษและ ทางด้าน ตัวนายมิคาอิลโคดอคอฟสกี้ก็ย้ายไปอยู่ที่สหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในแกนนำฝ่ายค้านคนสำคัญที่อยู่ในงานเดียวกันก็คืออันเดรบิโววารอฟก็บอกว่างานประชุมนี้ถูกจัดโดยกลุ่มที่เรียกว่า United Democrat และการบุกตรวจค้นที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการจัดฉากเพื่อข่มขู่พวกเขาก็คาดว่าผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนั้นอาจจะต้องโทษปรับหรือว่าเผชิญโทษจำคุกในระยะสั้น ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเวลานี้ในประเทศรัสเซียนั้นเนี่ยก็มีกลุ่ม นักการเมืองฝ่ายค้านนะครับก่อนหน้านี้นำโดยอเล็กเซย์ นาวานี ซึ่งออกมาประท้วงและออกมาในการที่จะปลุกปั่นชาวรัสเซียให้ต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินโดยบอกว่าปูตินนั้นเนี่ยนะครับมีข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน แต่ว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเองก็ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้จากคดีทุจริตคอร์รัปชันเช่นเดียวกัน และปัจจุบันนี้อเล็กเซย์ นาวานีนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ ก็ยังมีกลุ่มฝ่ายค้านคนอื่นๆนั้นเนี่ยที่ออกมา ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองและต่อต้านทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้กลุ่มฝ่ายค้านถูกจับกุมไปจำนวนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุการณ์การประท้วงในรัสเซียนั้นเกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่นะครับและก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวไปก็หลายร้อยคนเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็อ้างถึงเรื่องของการก่อความวุ่นวายรวมถึงเรื่องของการ ไม่ทำตามมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เลยถูกควบคุมตัวกันไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศรัสเซียที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ